สวัสดีครับ คือวันนี้ผม จะมาพูดเรื่องเอ่อ น้อง น้องสองคนเนาะที่แบบ ที่ ไปออกโหนกระแสมา ชื่อน้อง แมงปอกับน้องพูกันนะครับ นะ ทีเนี้ย ผมไปเห็น เห็นสองเพจ ใหญ่เลยนะสองเพจใหญ่เลยก็คือ เอ่อ ไอ รู้สึกว่าจะไม่กินเส้นกันนะนะเออ <laughs> คือตอนแรกอะ ผมผมดูว่าแบบ แบบว่า ถ้าเกิด ให้เครดิตต้องให้เครดิตไอ้ ดิวธีรพัฒน์นะเพราะว่าเขาเป็นคนจุด จุดประกายให้น้องสองคนเนี่ย เข้ามามีเอ่อมีแสงในโซเชียล นะ แต่ว่ามันมีเพจหนึ่งไปแขวะเขา ก็คือ ก็คือแบบ แบบว่าอยากได้แสงอ่ะอืม ปกติอ่ะ คือคนที่ไปออกโหนกระแสอ่ะ ส่วนใหญ่ ออกแล้วก็จบนะไม่ไม่ไม่ได้มี อะไรที่มันแบบเป็นกระแสขึ้นมาอีกนะ แต่ทีเนี้ยน้องสองคนเนี้ย แบบ ไป ออกโหนกระแสแล้วเออคุณดิวดิวธีรพัฒน์อ่ะคุณดิวอ่ะ เขาเห็นน้องสองคนเขาสงสารนะเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเอามามาต่อ มาต่อแบบ ให้ให้ให้น้องเขามี มีตัวตนในโซเชียลขึ้นมานะแบบ เออ แต่ทีเนี้ย <laughs> อีกเพจ เพจอีกหนึ่งอีกเพจหนึ่งอ่ะ รู้สึกว่าจะจะอิจฉาไหมผมไม่เอ่ยชื่อเพจแล้วกันเลยแบบไม่ไปดูเอา นั่นแหละรู้สึกว่าจะจะอิจฉาเขาหรือเปล่าผมไม่ ไม่ได้ตอบตรงนี้ไม่ได้การันตีว่า ตอบตรงนี้นะครับ ก็เลยเห็น ก็เลยเห็นแล้วผมก็ เฮ้ยคนจะคนที่จะช่วยคนอ่ะแบบ แบบเนี้ย มัน มันต้องอิจฉากันด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบเห็นแล้วหัวเราะแบบ เออแต่แต่ปกติอะ คนที่ไปออกโหนกระแสอะ ถ้าไม่มีใครมามาทำให้มันจุดประกาย มันก็จะดับไปเลยนะแบบ จะดับ จะดับไปก็คือไม่มีตัวตนในโซเชียลอ่ะแต่ทีเนี้ยคุณดิวอ่ะ นะเขาเอา น้องสองคนนี้มาปั้น ปั้นแล้วทีเนี้ยมันก็เลยดัง ในโซเชียลแล้วก็เลย ดังกันใหญ่อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นกระแส แต่ทีเนี้ยอีเพจ อีเพจหนึ่งเนี่ย ก็เลยอยากมีแสงบ้าง ก็เลยไปเอาน้องเข้ามา เอาน้องเข้ามาเป็น ถ้าคุณอยากมีแสงคุณไม่ต้องรอให้คนอื่นจุดประกายหรอก คุณไปจุดเลย คุณไปทำก่อนเลย อันนี้มาเอาหน้าแล้วทีนี้แบบแบบ อืม <laughs> แบบไม่ไม่เห็น ไม่เห็นคุณค่าของคนที่แบบ จุดประกายอย่างคุณดิวอย่างเงี้ยแบบโอ้โหไม่ไหว แบบนี้ ผมก็ ติดตามคุณนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ติดตามแล้วว่า เออรู้สึกว่า รวยแล้วแบบ เออ คือกูต้องการ <laughs> รวยแล้วแบบไม่แคร์คนอ่ะแบบเออ อยากได้แสงก็จริงแต่ไม่ทำ อืมแล้วมารอให้มัน มีแสงขึ้นมา พอแสงเล็กๆขึ้นมาปุ๊บ ตัวเองก็ไป คล้ายๆแบบไปเทน้ำมัน เข้าไปอีกให้มันแสงมัน เนี่ยคน ไม่นึกถึงบุญคุณคนก่อไฟขึ้นมา ผมก็เลยมองว่า เรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้คุณดิว เพราะว่าคุณดิวเป็นคนอันดับแรกที่ เป็นคนจุด ประกายให้น้องแมงปอ แล้วก็น้องพูกัน ที่เขาไปรับ กับมือเองเลยนะ ไปรับแล้วก็ เอ่อจากน้องไม่มีอะไรเลยนะ จากน้องแบบ อืม มีแต่เสื้อผ้ากับกีตาร์แล้วก็มารับมา ตอนนี้จนเป็นแบบ กระแสเป็นจนโด่งดังแล้ว แล้วก็มีคนเข้ามายื่นเงินให้ยื่นช่วยเหลือต่างๆนานา เรื่องนี้นะครับผม จะบอกว่าให้ ให้เครดิตคุณดิว เพราะว่าคุณดิวเป็นคนที่ มีพระคุณที่สูงที่เยอะกว่าทุกคนเลยที่เข้ามาช่วยเหลือทีหลังเนี่ย นะแบบเออ ต้องยกนิ้วให้พี่ดิวต้องยกยกนิ้วให้คุณดิว นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ เพจไม่ต้องมาลงผมนะเพจไม่ต้องมาด่าผมนะเพราะว่าผมพูดความจริง อืม ผมพูดความจริงแล้วผมเห็น เห็นหมดแล้วว่าใครเป็นคนเริ่มต้น เอ้เริ่มต้นโหนกระแสมัน มันตอน ถ้าไม่ดังก็ ถ้าไม่เป็นข่าว โหนกระแสโหนกระแสมันก็ต้องเอามาอยู่แล้วทุกคนเพื่อความเป็นธรรมของทุกคน นะ แต่แต่ที่จะไปจุดต่อเนี่ย มันมีน้อย คนที่จะที่จะ ปั้งขึ้นมานะ ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกัน แค่นี้แหละ